นายพนุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยนายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพันเอกเพิ่มศักดิ์ขุนโขนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพันตำรวจเอกนิรุตประสิทธิเมธรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐบาลของคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยในที่ประชุมได้มีการติดตามความคืบหน้าการประสานงานกับนักท่องเที่ยวทางน้ำที่เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเพื่อจัดระเบียบแก้ไขปัญหาในเรื่องกลุ่มเจ็ตสกีที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนที่วิ่งตามแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ตลาดกลางซึ่งไม่พบผู้กระทำผิดกฎหมายจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำป้ายหรือสื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ในทุกช่องทางพร้อมติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐบาลการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนสถิติคดีอาญาการขับเคลื่อนภารกิจด้านความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยทั้งนี้ในที่ประชุมได้มีการเพิ่มสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคและสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อขับเคลื่อนการรักษาความสงบเรียบร้อยทางด้านการท่องเที่ยวให้ครอบคลุมทุกมิติ
การชุมนุมเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย